ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ชาลิสา
ใช่ค่ะ ชุดนางรำเลยค่ะ
นี่น่ารักมาก นี่ คน สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปถาม เรื่องราวชีวิต ยังใส่ชุดนางรำอยู่เลย ขอบคุณมากเลยที่ได้มาเจอ เป็นไง <laughs> ตื่นเต้นเหรอ
ค่ะ
ดีใจ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยลองแล้วเนี่ย วันนี้ก็มาเจอน้องโอมแล้วนะครับทุกคนน้องโอมก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่กตัญญูต่อคุณแม่นะครับหนูเลี้ยงแม่ตั้งแต่ กี่ขวบ
2 ปีที่แล้วค่ะ
2 ปีที่แล้ว ทำไมต้องมาทำอาชีพนี้ทำไมต้องไปรำไปอะไรไม่อายคนเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่อาย น่ารักมากตัวสั่นมากเลยเนี่ยทุกคนโอมตัวสั่นแล้ว อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้คะ
20 แล้วค่ะ
20 ปี แล้วน้องโอมเป็น LGBTQ ด้วยนะครับ20แล้วได้เรียนต่อไหม
เรียนค่ะ
เรียนอยู่
ปวช2แล้วค่ะ
โอ้เรียนสาขาอะไร
ตลาดค่ะ
ตลาด
ค่ะ
น่ารัก <laughs> ไปเข้าไปคุยที่บ้าน
ค่ะ
วันนี้น้องโอมมารับนะครับ คุณแม่ขออนุญาตนะครับ เลยครับ
เข้ามาเลยค่ะ
ขออนุญาตครับ มาถึงบ้านเลยแม่
ได้ค่ะ
ขออนุญาต
ไม่เป็นไรค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โห เป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเลี้ยงแมวด้วยแล้วหนูรักแมวด้วยนั่งก่อน
ค่ะ
นั่ง โอ้โหแม่เป็นไงแม่เป็นอะไร
ก็เป็นหลายโรคค่ะ
เป็นหลายโรค เลยแม่ไม่ แล้วก็อยู่กับด้วยกัน2 คน
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้คือบ้านไม่ใช่ห้องเช่า
ไม่ใช่ค่ะ ก็บ้านเป็นที่ของปู่เขาค่ะ พ่อเขาเสียไปแล้ว
ทำไมแบบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยแม่เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอไหว้พระจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สั่นแล้วเนี่ยทุกคนอายุ20แม่มีลูกคนเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วแม่รู้สึกยังไงที่ลูกเป็นแบบนี้
ภูมิใจมากค่ะ เป็นยังไงก็ได้ขอให้เขาเป็นคนดีค่ะ พี่ดิว
อุ้ย <laughs> ไม่โกรธเหรอที่เขาเกิดมาเป็นแบบนี้
ไม่ค่ะ ไม่โกรธบอกว่าเป็นอะไรก็ได้ลูก ให้หนูเป็นคนดีของสังคม แม่ภูมิใจ ไม่เคยอายใครที่ลูกเป็นอย่างนี้
ตอนเด็กๆเขาเคยโดนล้อไหม
ก็มีบ้างค่ะ ก็บอกว่าไม่ต้องไปอายเขาลูก
ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เขาก็ออกตุ้งติงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
แต่คุณแม่ก็ไม่เคยกีดกันหนูว่าแบบ จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องแบบเป็นผู้ชายนะอย่าเป็นแบบนี้นะแม่เคยแบบด่าหนูเรื่องนี้ไหม
ไม่ค่ะ
จริงเหรอคุณพ่อเสียตั้งแต่
เอิร์ธเอารูปมาให้พี่ดิวดูดิในตู้
ไหน
แล้วหยิบมาให้เอารูปมาให้พ่อ
ไหนไหนเอารูปพ่อมา
หยิบมา
ดูดิ
ก็เลยแบบ ยังไม่ลืมตาแล้วคนที่
มีน้องแมวตัวเล็กด้วย
ป้อนนมอยู่ค่ะ
แล้วชุดมีชุดเดียวเหรอ
เขาก็มีคน
อุ้ย คน พ่อเสียไปตั้งแต่อายุเท่าไหร่
51 52แล้วค่ะ
พ่อชื่อพ่ออะไรครับ
อัตพลค่ะ
ชื่อเล่น
ต้อยค่ะ
พ่อต้อยใช่ไหมรู้แล้วโอมหน้าตาดีได้พ่อเลยเนี่ย เขาได้พ่อหรือได้แม่คล้ายๆกันแม่ก็เหมือนคล้ายๆกัน
ค่ะ
พ่อต้อย
ค่ะ
พ่อต้อยเสียไปกี่ปีแล้วครับ
2 ปีกว่าแล้วค่ะ
ผมก็ไม่นานนะโอมวันที่สูญเสียพ่อแล้วหนูรู้สึกยังไง
ก็ไม่มีเสาหลัก
ไม่มีเสาหลักแล้วหนูก็ต้องแบบ ทั้งเรียนพอเรียนเสร็จเขาต้องไปรำเหรอแม่
ใช่ค่ะ
ทุกคนพี่ดิวอยากจะบอกนะว่าไม่ว่าสถานที่ตรงนั้นจะเป็นแบบไหนแต่สิ่งที่พี่มองอ่ะพี่มองถึงความอบอุ่นระหว่าง คุณแม่กับน้องโอมคือน่ารักมากนะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก รีวิวบ้านน้องโอมน่ารักมากเลยครับอันนี้เรื่องจริงที่พี่ก็เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้โอมพี่เข้าใจ วันนี้มาไม่ได้มาบั่นทอนจิตใจกันแล้วไม่ได้อะไรแต่ว่ามาเพื่อ เป็นสิ่งดีๆแล้วแม่
ค่ะ
น่ารักเกาะแก่กันนะแม่นะ
ค่ะ
กินข้าวกับอะไรแล้วนะวันนี้แม่
ก็เพิ่งต้มมาม่ากินกันค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
น้องโอมกินยัง
กินแล้วค่ะ
กินมาม่าแล้ว
โอ้โหน่ารักน่ะทุกคน มาดู ไหน โอ้ อ๋ออันนี้ก็คือมีแบบนี้แล้วก็แบบว่าทอดไข่ทอดอะไรใช่ไหมโอม ทำไมหนูเป็นคนแบบว่า
เปิดหลังบ้านเนี่ยลูกเปิดหลังบ้านเนี่ย
ชีวิตน้องโอมเอาตรงๆนะทุกคนก็มีเหลือแค่แม่คนเดียวอะ แล้ว20 ปีอะทุกคน ตู้เย็นมีอะไรบ้างวันนี้ ประเด็นอะพี่ดิวยังไม่ได้กินข้าวอ๋อมีไข่อยู่ทุกคน
เพิ่ง
มีไข่
ซื้อมาค่ะ
เดี๋ยวมาทอดไข่กัน กล้องปิดก่อนก็ได้นะทอดไข่ก่อน <laughs> เดี๋ยวน้องตื่นเต้น เดี๋ยวน้องตื่นเต้น ทอดไข่
อยากเห็นน้องทอดไข่
กัน โอมแล้วแบบพื้นที่จำกัดนิดนึงนะอ๋อนี่ไงต้มมาม่า น้องน่ารักมาก มีข้าวหุงไหมข้าวสวย
ข้าวสวย
หรือ
ก็มี
มีไหมโอเค
แต่ไม่ได้ว่ากินได้ไหม
หนูมาเตาะไข่ไหม พี่จะโชว์ฝีมือทอดไข่ให้โอมกินไง พี่มาเพื่อแบบ กำลังใจนี่โอมใส่ตรงนี้เลย ครับผม
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
จ้าใช่ ได้ไหมนี่ ทำเลยค่ะ ทุกคนน่ารักมากเลย เราจะกินไข่เจียวสื่อรักวันนี้ แต่บ้านข้างๆ enjoy เนาะ ไม่ร้องนะว่าบ้านข้างๆดู enjoy อ่ะ โอมบ้านข้างๆทำเขาเปิดทุกวันเลยเหรอโอม
ทุกวันค่ะ
เออ โอมบอกไม่เป็นไร บ้านข้าง enjoy น่ารัก แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่ง ก็สดใสดีนะทุกคน บางที โยกไปด้วยอย่างเงี้ย <laughs> บางทีมี feel แบบว่า กลางดึกอย่างเงี้ย อยากกินอย่างเงี้ยหิวข้าว
ก็ทอดเลย
ก็ทอดไข่ แต่มีไข่ก็โอเคนะทุกคน มันพี่จะติดเตานะ กระทะที่หนูใช้ประจำก็คืออันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อมีสองอันมีสองใบ หนูเชื่อฝีมือพี่ไหม เชื่อฝีมือพี่ไหมโอม วันนี้นะครับ เราจะทอด ไข่ พอกันไหมอะตากล้อง
ไม่พอค่ะ
ฮะเบียร์
พอค่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่า
ต้องใส่น้ำมันอีกพอ
เอาสิล่ะ ได้นะ เห็นไหม
เออก็ให้พี่ดิวกินคนเดียวก็ได้ลูก
ตืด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  ให้น้องเปลี่ยนชุดเลย
ถ้าอาจารย์ ครอบอีกใบหนึ่งก็ได้ค่ะ
เออแล้ว ไข่พี่ดิวเก็บไว้กินปีนึงอะลูก
นี่วันนี้จะกินข้าวกับน้องโอมนะครับทุกคน เดี๋ยวแบ่งกินข้าวกับน้อง วันนี้พ่อครัวมาเอง จานน่ารักเนาะ บ้านข้างๆก็น่ารัก
ช้อนส้อมอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ดิว
โอ้ถ้า feel นี้ยังไงก็ได้แม่
อ๋อค่ะ
นี่ทุกคนเราได้แล้ว เดี๋ยวรอน้องโอมเปลี่ยนชุด
โอเค
ถ้าที่นั่งแม่กินข้าวแม่กินตรงไหน
ก็นั่งบน
ก็นั่งกินอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ
บ้านๆ
นะคะ
โอ้โห น้องโอมไปเปลี่ยนชุดอยู่ใช่ไหม
เปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ
เปลี่ยนชุดรอ เอาจานมาคุมหน่อยลูกเอาจานมาคุมไข่เจียวไว้หน่อย กินข้าวแม่เดี๋ยวแบบว่า อย่างน้อยๆแบบได้มาทำกับข้าว แม่เก่งไหมดูมาเนี่ย
ไม่ค่ะไม่
อาจารย์ไหน กินข้าวกับพี่เดียว เอ้า กินข้าวกับพี่ดิวพี่หิวข้าว จานเนี้ยพี่ให้โอมพี่ทอดไข่วันนี้นะครับทอดไข่เจียวมาให้น้องโอมนะครับ เอ้าเขาหิวอ่ะโอม
เขาร้องเงี้ยค่ะเหมือนเขาหาแม่
อ๋อเขายังเล็กมากใช่ไหมเขาก็
ฮะเขากิ
เล็กมาก
เลยร้อง
นไหมอ่ะ
กินนมค่ะกินนมเขากินนม
อ๋อกินนมหรอมีเงินซื้อนมไหมเนี่ย
แล้วก็
นมอะไรโอม
นมแพะค่ะ
เดี๋ยวพี่ดิวซื้อมาให้เดี๋ยวพี่ดิวซื้อส่งมาให้ ตักไข่เจียวให้โอมแต่แม่กินแล้วใช่ปะ
กินแล้วค่ะ
ขอโทษนะครับน้องโอม ไข่เจียว อะไร
<laughs> ให้น้องอมตักให้พี่ดิวหน่อย
อากินคำหนึ่ง
ให้น้องอมตักไข่ให้พี่ดิวหน่อย
เปิดได้เลย
คำหนึ่ง
โอมหันพัดลมมาให้พี่ดิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอม
หันมาหันมา อ๋อหันไปทางนู้นก็ได้ค่ะ โอ้โห อยากกินหมดเก็บไว้ปีนึงแล้วลูกไข่เนี่ย
เอากินให้หมดจาน น่าอยากมาให้กำลังใจน้องอ่ะแม่
ค่ะ
น้องเขาก็มาจากจุดเหมือนดิวนะ เมื่อก่อนดิวก็ feel นี้เลยอ่ะแม่ ยังว่าน้องหิวนมมะเนี่ย
ไม่ค่ะเพิ่งป้อนน้องโอมเพิ่งป้อนทั้งคืน
เขาร้องหาแม่ เขาเล็กมากเขาก็เลยยังร้องหาแม่ใช่ไหมคะ
หรอโอม
ใช่ค่ะคือมันเล็กจัดไงคะนี่เขาลืมตาแล้วนะมาเลี้ยงตั้งแต่เขายังไม่ลืมตา
feel คิดถึงหรือเปล่า ตักไข่ดีโอมเอาเยอะๆจานนี้พี่ทำให้ ตักไปเยอะๆน้องโอมตื่นเต้นทุกคน ตื่นเต้นชื่ออะไรครับชื่อจริง
เอาน้ำแม่หนูไม่เอาน้ำออกจากตู้เย็นให้พี่
เขาชื่ออะไรแม่
ชื่อณัฐพงษ์ทองนาคค่ะ เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำให้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่
ในห้องฟรีซค่ะอยู่ในห้องฟรีซ
เอาคนละครึ่งแบ่งคนละครึ่งครึ่งใหญ่อ่ะแบ่งมา
มันแข็งเปล่าคะมันแข็งไหม
<laughs> อืม ก็พี่อยู่มาไง จานนี้พี่ให้โอม
<laughs> ตื่นเต้น
นะ พี่ให้เหรอ นะ นะ
ร้องตาม
นี่ให้หนูไงรางวัลคนขยันแม่เขาขยัน อยากไปทำอะไรอยากไป ซื้ออะไร ก็เอาไข่เจียวนี่แหละไปซื้อ
อือหือเออ ดิวขอบคุณค่ะ
หนูไม่เคยเห็นเงินแสนหรอ
หนูไม่เคยเห็นค่ะ
แม่ไม่เคยเห็นหรอ
ไม่ค่ะพี่ดิว หนูไม่เห็นจริงอะ
รู้สึกไงครับ พูดไม่ออก น้องอมพูดไม่ออกทุกคน นี่แหละอากินไข่ เอาตักกล้าตักไหมกล้าตักไหมจานนี้ ให้กำลังใจโอมไม่ว่าโลกเนี้ยจะโหดร้ายสำหรับหนู จุดเริ่มต้นของหนูอ่ะต้นทุนชีวิตหนูอาจจะไม่ได้สูงกว่าใครแต่อย่างน้อยๆอ่ะ พี่มาถึงที่แล้วอย่างน้อยๆพี่ได้แบบ support หนู ถ้าวันหนึ่งหนูประสบความสำเร็จหรือหนูแบบมีพี่ดิวเป็นแรงบันดาลใจวันนี้ได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ถ้าวันข้างหน้าหนูเป็นคนที่เก่งขึ้นโดยที่ทำงานสุจริต พี่ก็อยากให้หนูประสบความสำเร็จอย่างพี่ ไม่มากก็น้อยถึงแม้ในวันข้างหน้าหนูอาจจะไม่ได้รวยมากแต่อย่างน้อยๆ เงินก้อนนี้มันก็จะทำให้หนูจำพี่ไปจนวันตาย นะอ่ะ หยิบอะไร หนูไม่กล้าจับ อ่ะพี่เดียวให้พี่เดียวจับอ่ะฮะพี่เดียวจับอ่ะ อันนี้ครึ่งหนึ่งของหนูนะ อันนี้ครึ่งหนึ่งของพี่เดียว อ่ะ อันนี้ให้น้องโอม <laughs> กินไม่ได้แล้ว อ่ะ ลองจับดู ลองจับดู อยากได้มอไซค์ใหม่ไหม มอไซค์มันก็เก่าแล้วนะ รถมันก็เก่าแล้วนะ โอมเคยได้อะไรฟรีๆจากใครทำแบบนี้ไหม ถ้าวันนี้พี่ขอคำสักคำหนึ่ง ที่โอมอยากจะพูดกับพี่ดิวคือคำว่าอะไร
ดีใจ
ดีใจ คุณแม่ก็ร้องไห้ <laughs> อ่ะจับไว้ อ่ะลองเอาแค่อย่างเงี้ยอ่ะ ใส่ไว้ อ่ะจับไว้จับไว้ เก็บไว้นะ เก็บไว้นะเด็กชายโอมผู้ที่ให้รอยยิ้มกับ ประชาชนในตลาดอะไรนะโอมตลาดอะไร ตลาด700 ไร่ทุกคน ไข่เจียวกินไม่หมดแล้ว แต่พี่ดิวอยู่ข้าวเองไปเลยเหรอ แม่วันนี้แม่อยากพูดอะไรกับดิว คำหนึ่ง
ภูมิใจมากค่ะดีใจที่เห็นพี่ดิวภูมิใจมากค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ดิว
จะได้มีเงินรักษาแม่ด้วยเนาะจ่ายค่าอยู่ค่ายา วันนี้เงินติดบัญชีทั้งบ้านเท่าไหร่ ที่หนูรู้อ่ะหนูเก็บไหม จริงเหรอ หนูก็มีส่วนเก็บด้วยแต่ก็เยอะไหม ไม่เยอะก็หลักพันไหมหลักหมื่น หลักพัน โอ้ยน้องโอมก็ยังมีเงินเก็บนะแม่
ค่ะขอประหยัดค่ะ
อืม ทุกคนวันนี้ได้มาให้กำลังใจโอมนะครับ เงินต้องใช้ประหยัดนะโอมเงินมันหายาก กินต่อได้ไหม เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ขอ ดีใจนะแม่
ดีใจค่ะพี่ดิว
กินต่อได้ไหมไม่ได้เนาะ <laughs> มีน้ำในตู้เย็นไหมลูก
นี่ค่ะ
เออ
กินน้ำก่อนจะได้ใจเย็นๆ
จดจำพี่เดียวไหม <laughs> เดี๋ยวไปซื้อนมให้น้องส่งมาเอานมแพะใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะนม
เดี๋ยวให้น้องโอมบอกยี่ห้อ ซื้อนมอาหารแมว
เนี่ยค่ะในกระป๋อง
อาหารน้องแมวด้วยแล้วส่งมาให้น้องโอมอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ส่วนเงินก้อนเนี้ยก็เป็นทุนการศึกษาให้น้องโอม ถือว่าพี่ดิวส่งเรียนไม่มากก็น้อย แล้วก็ support ทุกเรื่องที่เขาเจอมานะแม่เนาะ
ค่ะ
เขาก็สมควรได้รับอ่ะแม่เขาดูแลแม่แล้วแม่ก็ทำงานไม่ได้อ่ะทุกคนแล้วเขากตัญญูมาก เด็ก20อ่ะทุกคน อ่ะไปส่งพี่ดิวทีเนี้ย จับก่อนเก็บตังค์ก่อน สูงเท่าไหร่
เกือบกับน้อง
ที่โอมสูงกว่าพี่ดิวเหรอ
สูงค่ะสูงกว่าแม่
พี่ดิว185ประมาณ190
95
โอมเนี่ยเอาตรงนะทรงเขาเป็นโมเดลนะ เนาะทรงเขาเป็นแบบ feel แบบโมเดล อ่ะหอมแก้มให้ดูหน่อยอ่ะหอมหน่อยมา โซ่ อ่ะแม่มากอดหน่อยมากับโอมมากอดกันหน่อยกอดให้กำลังใจกัน อ่ะโอมมาฝั่งนี้ โอเค อ่ะ ได้ นี่ ถ้าสมมติพ่ออยู่ตรงนี้อยากจะบอกพ่ออะไรอยากจะบอกพ่อว่าอะไรมีคนมาหาถึงที่เราก็มาช่วยเหลือแม่ อ่ะให้แม่ก่อนแม่อยากบอกพ่อว่าอะไร อยากบอกพ่อต้อยว่าอะไร
พ่อลูกประสบความสำเร็จแล้วนะพี่ พ่อภูมิใจไหมที่ลูกเป็นอย่างนี้ นะ
พ่อคงภูมิใจแหละเห็นไหมยิ้มแฉ่งเลยอยากบอกอะไรกับพ่อ ที่มีคน อย่างที่มีคนใจดีมาช่วย
ว่า จะดีขึ้นชีวิต
ชีวิตจะดีขึ้น
ก็ต่อเดิม
พ่อไม่ต้องห่วง มา สู้ๆสู้ๆ เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไป
ถึงมีเงินหนูก็รำเหมือนเดิม ไม่ทิ้ง
มีเงินมาแล้วก็จะรำเหมือนเดิม จะไม่ทิ้ง โอ้ความคิดดีด้วย แล้วจะวางเงินไว้อย่างนี้เหรอ <laughs> ไปส่งพี่เดียวเดี๋ยวพี่เดียวส่งอาหารน้องแมวมาขาดเหลืออะไรก็บอก แต่คงไม่กล้าบอกหรอกคนอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
ไม่ค่ะน้องจะไม่บอกน้องคนเกรงใจ
ไปส่งพี่ ของพ่อ
หนูถ่ายรูปแม่กับพี่ดิวให้แม่
ได้ มา ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน3คนเนี่ยมา ถ่ายภาพนิ่งให้พ่อด้วยเนี่ยมาน้องโอมมา โอมหุ่น ดีมากเลยอ่ะ
จะลง แกนปีหน้า
มา อ่ะให้แม่ถือรูปคุณพ่อ อ่ะ
นะคะ
โอมอยู่ฝั่งนี้
หนูรบกวน
ได้
โอเค
หนึ่งแล้วก็นี้กันนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ยิ้มหล่อๆครับยิ้มสวยๆแม่
สาม เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเอากล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ยังสั่นไม่หายเลยอ่ะ
ย้อน มันย้อนแสงนิดหน่อย หนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
พี่ขอให้หนูได้บ้านใหม่ที่สวยนะในอนาคต นะโอมนะ ดีใจที่ได้มาช่วย
พูดไม่ออก พูดไม่ออกไม่ได้พูดอะไร
ดีใจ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 อย่างน้อยๆก็เอาถือว่าเป็นน้องพี่คนหนึ่งแล้วกันที่อยู่ในโลกใบนี้ เก่งมากทุกคนว่าน้องโอมเก่งไหม
เก่งมาก
เก่งไหมเบียร์
เก่งมากค่ะ
เก่งสุดๆเลย
ตากล้องก็
ร้องไห้
น้ำตาไหลเหมือนกัน
ให้เขาบริหารจัดการนะแม่เนาะ
ไปฝากนะลูก
ฝากนะ เก่งมากนี่พี่อินด้วย
อย่าลืมเอาไปฝากนะ
กอดหน่อยกอดน้องหน่อยเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยจริง
น้องร้องเลยครับ
กำลังใจให้น้องอวยพรให้น้องหน่อย
ขอให้หนูประสบความสำเร็จนะครับ
ขอให้คุณแม่
เป็นเด็กดีแบบนี้ไปนานๆ
คุณนะคะ
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับน้องไปนานๆ
คุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
เอาไปฝากเก็บไว้ดีๆสู้ๆ เดี๋ยวถ้าพี่จะมาอัปเดตชีวิตอยู่นะว่าเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะพี่ไม่ลืม เดี๋ยววันหลังจะมาดูลำ ว่าเป็นยังไงสงสัยเขาเปิดเพลงลำข้างบ้านมั้งเลยชอบเลยแบบ เฮ้ยลำดีกว่าอย่างเงี้ยเขาเปิดนานไหมแม่
ก็หลายทุ่มอยู่ค่ะ5 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะ อยู่ตรงเนี้ย
โอเคแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอยากบอกอะไรกับ FC โอมตอนนี้อยากบอกอะไรกับ คนที่ชื่อโอมเนี่ยอยากเปิดอะไรกับคนที่ชื่อโอมอยากให้คำพูดอะไรที่แบบพูดออกไป
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ทั้งกำลังใจแล้วก็อยู่ข้างหนูเสมอขอบคุณมากครับ
น่ารักมาก
ขอให้พี่ดิวเดินทางปลอดภัยนะคะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณ
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ
สุขภาพแข็งแรงแม่เจอกัน